สวัสดีครับ วันนี้เจ๊จะมาทำขนมครกโบราณสูตรที่แม่ยายทำขายมากว่า 30 ปี ลงทุนน้อยกำไรดีทำง่ายๆ เจ๊จะมาย่อสูตรทำให้ดูกันครับ เจ๊จะเริ่มจากการทำตัวแป้งขนมครกก่อน ไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับ แป้งข้าวเจ้า 200 กรัม น้ำเปล่า 750 มิลลิลิตร กะทิกล่อง 50 มิลลิลิตร น้ำตาลมะพร้าว 50 กรัม เกลือป่น 1/4 ช้อนชา เริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราเตรียมกะละมังมา ใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยกะทิ เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว และสุดท้ายแป้งข้าวเจ้า พอแป้งข้าวเจ้าจมน้ำหมดแล้วให้เราใช้มือลงไปบี้น้ำตาลให้ละลายได้เลย พอน้ำตาลละลายหมดแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แป้งตัวขนมครกให้เรานำไปเทใส่กาเตรียมทำขนมได้เลยครับ พอเราทำแป้งขนมครกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาทำน้ำกะทิราดหน้าขนมครกครับ ไปดูส่วนประกอบกันได้เลย กะทิกล่อง 200 มิลลิลิตร น้ำเปล่า 40 มิลลิลิตร เกลือป่น 1/4 ช้อนชา น้ำตาลทราย 15 กรัม ผสมน้ำกะทิกันได้เลยครับ ให้เราเตรียมกะทิมา เทน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วคนให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปหยอดขนมกันได้เลย ให้เราตั้งเตาได้เลยนะครับ จุดไฟใช้ไฟอ่อน แล้วก็เช็ดเบ้าด้วยน้ำมันถั่วเหลือง พอเตาร้อนแล้วหยอดแป้งได้เลยครับ ก่อนจะหยอดก็ให้เราคนซะก่อนนะครับ แป้งเขานอนก้น แล้วก็หยอดกะทิตามลงไปในทันที โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยครับ เพิ่มสีสัน ใครจะใช้ข้าวโพด ฟักทองหรือเผือกก็ได้นะครับ ตามใจชอบได้เลย แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ 5 นาที ผ่านไป 5 นาทีมาแคะขนมออกจากเบ้าได้เลยครับ โห กลิ่นหอมมากๆเลยครับ เราจะเริ่มแคะจากตรงกลางก่อนนะครับ สีสวยมาก แค่มาประกบกันไว้แบบนี้นะครับ นี่ ใส่ในกระทงใบตองครับ หน้าเขาจะเยิ้มมากๆเลย นี่นะครับ เห็นชัดกันไหมเอ่ย แล้วก็มาประกบกันนะครับ แบบนี้ แค่ออกให้หมดเลยครับ ให้ดูก้นของขนมนะครับ สวยมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขนมครกโบราณตูดขนมเขาจะสีสวยมากๆเดี๋ยวเรามาชิมกันดูครับ หน้าเยิ้มๆ นี่นะครับ อร่อยมากๆเลยครับหวานมันเค็มมาครบรสทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับจะทำกินทำขายก็ได้วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ